คนเราทุกคนย่อมมีหน้าที่ที่ต้องทำ หน้าที่ของเด็กนั้นสำคัญที่สุดก็คือการศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้มีวิชาความรู้และคุณธรรมความดี จะได้สามารถพึ่งตนเองได้ สร้างความสุขความเจริญให้แก่ตน แก่ส่วนรวมได้ในอนาคต เด็กทุกคนจึงต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยความอดทนและภาคเพียรอยู่เสมอ
ในบางครั้ง ฉันก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า หน้าที่ของครูคืออะไร และสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ ทำเพื่อใคร และในที่สุด รอยยิ้มแห่งความสุขและเสียงหัวเราะของเด็กๆ ก็ทำให้ฉันเข้าใจว่า หน้าที่ที่ฉันกำลังทำอยู่ ถึงแม้มันจะหนัก และเหนื่อยสักเพียงไหน ถ้าทำให้เด็กเพียงหนึ่งคนมีความสุขได้ มันก็คุ้มค่าที่จะทำ
สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพยอมชัยเพชร ครูโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร สำหรับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานในครั้งนี้ อยากสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทภาระหน้าที่ของครูที่หน้าที่ไม่ได้มีแค่หน้าที่หลักคือการสอน แต่ยังมีงานอื่นอีกมากมาย และลูกศิษย์ของเราแต่ละคนมีความสุขในการเรียนแตกต่างกัน ดังนั้นครูจึงต้องค้นหาวิธีการต่างๆ ที่จะมาช่วยให้ลูกศิษย์ของเรานั้นเรียนไปอย่างมีความสุข เชื่อว่าคุณครูทุกท่านสามารถทำได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านที่ทำหน้าที่เพื่อพัฒนานักเรียนของเราให้มีการเรียนที่ดีและมีความสุข ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาณรงค์ใจสุขครับ คุณครูโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง สพปมุกดาหารครับ ผมรับหน้าที่เป็นคนเขียนบทนะครับ ตากล้องและก็คนตัดต่อและก็ผู้กำกับนะครับผม กระบวนการทำงานของเรานะครับ เริ่มต้นจากสพปนะครับ ได้มีหนังสือประชาสัมพันธ์มายังโรงเรียนนะครับ ที่สนใจที่จะส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนะครับ เนื่องด้วยว่าเรามีชุมนุมภาพยนตร์สั้นนะครับ ที่มีเด็กๆ แล้วก็ครูที่ปรึกษาเนี่ยมีอุปกรณ์อยู่ในระดับที่สามารถพอถ่ายทำได้นะครับ เราก็ได้ดำเนินการถ่ายทำโดยใช้ชั่วโมงว่างนะครับ หลังเลิกเรียนนะครับ แล้วก็ชั่วโมงในคาบชุมนุมนะครับ ในการถ่ายทำผลงานชิ้นนี้นะครับผมก็อยากที่จะเป็น กำลังใจนะครับให้กับคุณครูนะครับทั่วประเทศไทยที่ ทำงานหนักนะครับเพื่อเด็กๆนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา และขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านค่ะ
รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดภาระงานของครูให้กับประชาชนโดยทั่วไปได้เห็น และก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ และได้สะท้อนถึงมุมมองที่ได้ทำเพื่อเด็กๆ อย่างแท้จริงค่ะ
ก็รู้สึกดีใจและมีความภาคภูมิใจในตนเองครับ ดีใจที่โรงเรียนได้รับรางวัลครับ แล้วก็ได้ทุนศึกษาให้พวกเราไปเรียนต่อครับ
ขอชื่นชมคุณครูอาจณรงค์ใจสุขและคณะที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวและสร้างแรงบันดาลใจ ในการเป็นครูดีสอนดี ทำให้ศิษย์ดี เรียนดี มีความสุข
ในส่วนของศึกษานิเทศนะครับบทบาทที่ทำหน้าที่ในการสนับสนุนและก็ส่งเสริมนิเทศติดตามการจัดการศึกษาบ้านนาแพงโคกน้ำสร้างถือว่าเป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพคุณครูมีสมรรถนะในการใช้เทคโนโลยี ในการใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะจากการที่ได้รับมอบนโยบายจากท่านมงคลรุ่งสว่างได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์โดยการจัดทำภาพยนตร์สั้นส่งประกวดที่ครุสภาจนได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่งเป็นความภาคภูมิใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารนอกจากนี้แล้วท่านผู้บริหารโรงเรียนและคุณครูยังได้ให้องค์ความรู้กับโรงเรียนอื่นๆซึ่งการนำเทคโนโลยีมาใช้ในครั้งนี้จะทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดความคิดสร้างสรรค์สามารถที่จะออกแบบการเรียนรู้ร่วมกับคุณครูร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนและนอกจากนี้แล้วยังส่งผลให้ผู้เรียนนั้นเรียนดีมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ
จากการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ได้ประชาสัมพันธ์โครงการสร้างสรรค์ผลงานสปอตโทรทัศน์วันครู ซึ่งโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง ได้สร้างสรรค์ผลงานส่งเข้าประกวดครั้งแรก และได้รับรางวัลชนะเลิศ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร มีความภาคภูมิใจ ที่ทางโรงเรียนบ้านนาแพงโคกน้ำสร้าง มีผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีวิสัยทัศน์ มีความสามารถในการสร้างสรรค์สื่อดีๆ ซึ่งผลงานย่อมเกิดจากการปฏิบัติจริง ความเป็นครูเกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ที่มุ่งหวังให้นักเรียนในสังกัด เก่ง ดี มีความสุข และเรียนดีมีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสืบไป ขอบคุณครับ